มาครับวันนี้ อร่อยอร่อยกับ แกงกะทิ มะเขือใส่หมู มา อร่อยอร่อยด้วยกัน บอกไว้ก่อนทำนะครับ สำหรับคนที่ชอบกระแนะกระแหนเรื่องทำอาหาร อย่าเอาไปคิดมากเดี๋ยวไม่สบายนะครับเดี๋ยวปวดหัว <laughs> มันเป็นสูตรใครสูตรมันนะครับ ไม่มีการจำกัด การทำอาหารไม่มีสูตร จำกัดนะครับทำได้ทุกอย่าง แล้วแต่คนชอบ เดี๋ยวเห็นทำอาหารก็เอาไปกระแนะกระแหนไปพูดอีกคิด เอาไปคิดอีกปวดหัว มันเป็นสูตรใครสูตรมัน ตามความชอบของแต่ละคน ชอบยังไงก็ไปอย่างนั้นไม่มีสูตรจำกัดตายตัวการทำอาหาร สูตรจำกัดก็คือสูตร ของใครของมันที่ ชอบ สูตรของผมก็คือ วันนี้แกงกะทิ ทุกอย่าง ใส่รวมกันไว้ในถ้วยเดียว ขอย้ำว่าทุกอย่างใส่รวมไว้ในถ้วยเดียวนะครับ เรากะปริมาณมาไว้พอดีแล้วครับกับหม้อใบนี้เพราะอัดแกงประจำ การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัว แล้วแต่คนชอบ ใส่หมูลงไปเลยครับ พูดมากก็จะสั่งขี้หน้า <laughs> แต่มันอดพูดไม่ได้ครับทำอาหารที่ไหนก็โอ้ยพอโพสไปก็ โอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนครับ คนเราถ้าชอบอย่างเดียวกันทำไมไม่มีเมียคนเดียวกันทั่วประเทศเลยใช่ไหม ใครชอบทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นไป แต่เป็นของอย่างเดียวกัน งั้นใช่อย่างแกงก็คือแกงผัดก็คือผัดต้มก็คือต้ม แต่วิธีการทำและสูตรมันไม่เหมือนกันไม่มีสูตรตายตัว ทำไปเถอะ เราชอบยังไงเราก็ทำอย่างนั้น อันนี้ผมก็ทำมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ผมเริ่มทำกับข้าวเป็นผมก็ทำมาแบบนี้แหละ ผมชอบกินแบบนี้ ใส่น้ำลงไปทีนี้ การใส่น้ำนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ คนชอบน้ำมากน้ำน้อย ก็แล้วแต่ บางคนบอกโอ้แกงทำไมน้ำเยอะก็แกงนะครับไม่ใช่ผัดถ้าผัดจะไม่มีน้ำเนาะ โอ้แกงทำไมยังน้ำเยอะจัง เอ้า <laughs> ไม่จะตอบยังไง จะไม่ใส่น้ำเขาก็จะเรียกว่าคั่วอีกอะ ถ้าใส่น้ำมันมันก็จะกลายเป็นผัดอีก <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวรอน้ำเดือด ทุกอย่างใส่รวมไว้ในถ้วยเดียวกันแล้วครับเครื่องปรุง รอน้ำเดือดกันครับ น้ำเดือดแล้ว ใส่มะเขือลงไปเลย <laughs> จะว่าใส่น้ำเยอะจังแกงอะไรใส่น้ำเยอะไปกินกับขนมจีนกินกับอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะกินครับ แกงแล้วจะกินก็กินไม่กินก็แล้วแต่ <laughs> ปิดฝาไว้อีกรอบรอน้ำเดือดเดี๋ยวมาปรุงรสด้วยกัน น้ำแกงเดือดแล้วอีกรอบหนึ่ง ชิมดูสิเพราะว่าในถ้วยซอสปรุงรสนั้นเราได้ปรุง ส่วนผสมต่างๆลงไป พอดีแล้วอะ ลองชิมดูที่ว่าจะ อร่อยไหมไม่อร่อยเราค่อยเติมไป แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดท้ายครับกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลย สีสันสวยงามขึ้นมาเลยไหมครับคุณผู้ชม ความเค็มเอาไว้ทีหลังเราสามารถเติมได้ถ้าเค็มแล้วมัน แก้ไม่ได้ สุดยอด ใบโหระพาเก็บมาเทลงไปเลย แต่เยอะอร่อยเยอะ เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยครับ แกงกะทิหมูมะเขือครับคุณผู้ชม นี่ครับ อร่อยอร่อย เรียบร้อยครับไปกินข้าวด้วยกันครับ